หลังจากแต่งงานกันอย่างยิ่งใหญ่ไปเมื่อปี 2565 ล่าสุด ทายาทสิงห์ เอื้อย หม่อมหลวงจุไรมาศ ดิศกุล ก็ได้ประกาศข่าวดีที่ได้ตั้งท้องแล้วกับสามีมาดเท่ จัสติน จตุพร เตชะไพบูลย์ โดยมีกำหนดคลอดประมาณเดือนตุลาคมปีนี้ งานนี้ หนุ่ย จุไรรัตน์ ภิรมย์ภักดี แม่สุดเฟี้ยวของเอื้อย ถึงกับปิดบ้านเชื้อเชิญคนกันเอง มาเฉลิมฉลองเล็กๆ ที่บ้านอย่างครื้นเครง อาทิ ยุพาพรสหวัฒน์ อารยาจิตโรภาส จิตติมาวัฒนศิลป์ อาภาสิรินิติพล นุสลา แสงชัยวุฒิกุล และชลิตาไบดิงเกอร์เป็นต้น งานนี้ถ้าดูจากสีหน้าและแววตาของฝ่ายสามีเอื้อยแล้ว มีเขินและยิ้มแก้มปริตลอดเวลา